ก็นี่
สวัสดีกันด้วย ใช่ไหม เห็นแล้ว
อะไรอ่ะ
มันเล็กใช่ปะล่ะ
ไม่รู้อ่ะ ของของข้าพเจ้าเลย ก็มันเกิดบล็อกในเกมมาครับนะครับก็คือ ของอย่างหายไปหมดเลยครับก็เลยต้องมาฟาร์มของใหม่ก็
ของมันหาย ไอเด็กลง
ของหายเปล่า
เกลียดไง แหลกแหลก
ก็จะ อันนี้ของก็ คงจะ น่าเบื่อก็รับชมหน่อยนะครับ
บอกแฟนอะไรไหม
มีแฟนครับ
แอะ
อะไร
แม่เหรอเห็นไหมเขาล้มตัว ไม่มีใครเชื่อหรอก
บอกว่าไม่มีแฟนครับก็ไม่มีแฟนครับ
แฟนของเขาคือ
ไม่มีแฟน
ใช่ผมมีแฟนอยู่ปากเกร็ด
ผมว่าชื่อคล้ายกันใครเกมผู้หญิงคนนึงครับ
เขาชื่อ
ถ้าสมมติว่าใครทายถูกนี้ เดี๋ยวผมสร้างไอ้นั่นให้เลยสร้างห้อง ให้ผู้โชคดีให้เขาเป็นคนที่หนึ่ง
เจ็บ
ก็ ผมได้ยินกันแล้วไอ้แบงค์มันพูดมาครับผมกับ อันเกมก่อน
เคยต่อยกันมาก่อนไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อะไร ต้องคู่อะไรกัน
คู่อะคริลิกกันมาก่อน
สีโอ้ยแว็กติดหัว
ปุ้มเราจะทำกำลังอบังอบังฝนกัน กบกกำบัง
ก็ เกมไอ้ผมแคสไปรีวิวเกมที่มันคล้ายไอโอเนี่ย ถ้าใครเห็นชื่อมันจะชื่อแบบคาซ่าไอ้แบงค์นี้ดีนะถ้าเป็นลูกเอาเบยาลายา ยาละลิกะ
ยาลาไนกา
ก็เป็นตัวยาไม่ได้ครับถ้าใครเจอแบงค์ก็ทักด้วย
ด้วยนะ
ไม่ได้
ครับหัวแม่
ง่ายแบงค์
ปุ้มกบ กบบัง แม่งไม่กิน ติดอยู่มาเป็นปีนะ
เวลา จะคุดนะ
นั่นคือสลิโค
สวัสดีโห
ดูในกล่องมีอะไรไหม
ก็ในกล่องอะไรแบงค์อย่าปล้นนะในกล่องมันจะมีแต่ของที่เรากลัวหาย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ไม่มีไงก็เดี๋ยวจบคลิปค่อยใส่อะ คลิปนี้เป็นสาระของความเป็นไทย
เราจงเรื่องใจยืนรถเอ้ยเรื่องคารมของชาติลิ้นพันกันหมดเลย
แบงค์ลาวแบงค์ลาว
มั่วแหละอย่ามั่วให้มาก
ไม่ได้มั่วครับชื่อภูมิครับ
ภูมิเป็นอาบัง
บาง
บังไข่ปุยปากอ้าวอ้าวอ้าว อยากไปไปเนาะ ดูกันว่าคำมีอะไร
ข้าไม่รู้หรอก แล้วเราเคยไปเล่นโมเรื่อง
เลิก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 สันติสันติ ต้องประชามติ
ชาว
เดี๋ยวแป๊บ โอ้ย
คลิปนี้โดนแบนคลิปนี้โดนแบนก็เป็นได้
ยุงกัด อุ้ย อุ้ยแผลแดงเลย เป็นไร
สตาร์ทกัดอีกเหรอ
ไม่ใช่
แบงค์มันเคยโดนรองเท้ากัดด้วยครับ
สตาร์ท
ครับสตาร์ทครับ
ตอนไปเล่นบอล
มันโดนรองเท้ากัดได้ไงไม่รู้อะผมแบบตะลึงตึงวาวเลยอะ ตะลึงตึงวาว
ว้าว
อยากรู้จังเลยค่ะเป็นลิขสิทธิ์เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยผมไปโดนมาเพื่อน
พูดไม่หาทานกันปะ
อ่ะเรียบร้อยนะ ทำละทาน
เอาอย่างไร
เอาไม้มาเผา
ใคร
ก็ คนที่เล่นไม้เก่งจะรู้ว่าถ่านเอายังไงในแบบจนนะ
ใช่ใช่
จริงๆในตัวเราอะมีถ่านแบบ22อัน
ไหนอะ
แต่มันหายไปอะ
อ๋อ
กัดเลย
ไอไปตายไหนเขาลืมเปล่า
ไม่ตาย
ไปเล่นหลังไม่เหรอ
ไม่ได้เล่น ไม่เล่นไม่เล่นเลย ถ้าใครรู้จักผมดีผมจะไม่เป็นคนไม่เคยนะ
เฮ้ย
เคยที่ไหน
ครับตอนคราวนั้นผมไปทัศนศึกษาแล้วมันผมตามผมไง แล้วผมตามไป50ใช่ไหม
เออครับ
มันคิดดูมันเอาคิดดูนะมันเอาตังค์จากผมไป90เป็นไง
เอาจริงครับ คือมันเป็นเด็กที่ไม่ได้ของ
เอ้ยเจอถ่านแล้ว
เนี่ยมันเป็นเด็กที่ไม่ได้ของคือแบบ
เจ๋งจัด
มันเป็น อะไรอะ สร้อยคอรูป มันเป็นสร้อยคอรูปอะไรนะรูปอะไรนะ
เขี้ยวช้าง
เสือไม่หรอ
เออ
เออเสือแล้วแบงค์มัน เป็นเด็กที่ไม่เคยรู้จักทำหายอะ แบบ
ตังทำตังร่วง
ต่างๆไม่เกี่ยวแบบไอ้สร้อยคออะ
เขาไม่ได้ทำหายเหรอ
หายทำขาด แล้วก็ให้ข้าวพาไปซื้อ หลบครูไปอะข้าวแล้วน่ะ เจอครูได้ใช่ปะ
ไม่เจอ แต่ครูไม่สงสัย
เออเจอเรื่องสงสัย
ก็ทำมันเดินเนียนๆไป แค่นี้ก็จบแล้ว
คือเขากำลังจะกลับรถกันไอ้ หยุดชะงักเลยอะ
ไอ้ภูมิมันเป็นเด็กที่ชอบดูหนังโป๊
ก็ ไม่แบบ มันคือแสงแฟลชแดงแบบนี้ ไอ้ตัวแสงเต็ม บ้าไปแล้ว
ใช่เหรอไม่ได้ชอบจริงเหรอ
ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย
อันนั้น ใครจะพูดเท่าไหร่แต่มันดูหนังนั้นด้วยอะ
ไม่เคยดูหนัง แบงค์เคยดูไหมหรอ
ไม่เคย
ดู
อ้าว
เราเห็น
บ้าวะเนี่ย
นะ
เห็นอะไร
ก็เห็น
เห็นไหมไม่เคยดูเลย
ตอนนี้
โอเค ก็คุยอะ
ก็คือแบงค์ผมก็เป็นอริกันมาก่อน ใครไม่รู้เป็นอริกันมาก่อน ใครอยากเห็นการติดชีวิตที่เอ้ยใครอยากเห็นการติดชีวิตแบงค์ก็คอมเมนต์ได้ครับ ถ้าใครอยากรู้อยากรู้จักแบงค์มากกว่านี้ ถ้าอยากขอเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์ครับหลังไมค์ เชิญคอมเมนต์ขอเลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ผมจะ ทำให้นะ แบงค์มันมีสาวลุมตอมครับเหมือนกัน
บ้าอย่ามั่วสาวลุมตอมมากเลยดิ
แบงค์ น้ำตาลนะ
ตาลอะไร
อันนั้นแบงค์ยอมรับนะ
แฟนเก่าผมมันชื่อพลอยครับแฟนใหม่ผมมันชื่อพลอยครับ
โอ้ย ไม่สบายอยู่ช่วงนี้
แอนเนีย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 นเลย
ก็ไม่สบายอยู่แล้วใครที่สบายอยู่ก็คอมเมนต์ได้
ใครเล่นกับผมนี่ ตีเนียนครับตีเนียนตีเนียน
แบงค์มันเป็นเด็กบ้านบ้าน เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กเลี้ยงวัว แล้วกลับบ้านยัง
กูขอพูดด่านนี้ก่อน เต็มเลย
ใช่ โอ้ไม่เราเลย ก็ผมจะทำอาหารแล้วกัน เปิดแล้วอยู่ทำไมรู้สึกอ๋อปิดเปิดมองนะ
อย่าเปิดอย่าเปิดเปิด
เปิดแล้ว
มืดเหรอ
ยัง ฝนตกเลย อุ้ย ปรับแสงก่อน แสงขึ้นเลย
จินตนาการในเดียวจะเหมือนอะไร
อะไร เหมือนพีระมิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ดูดิ จินตนาการดีๆภูมิดู ภูมิ
รู้แล้ว
ไม่ได้ทะลึ่งเลยเนี่ย
รู้แล้ว ไม่ได้ทำเรื่องไง
เนี่ย
ผมเห็นมันเป็น ไอ้ที่บัก ที่ตีเหล็กอะครับ
ที่กับหัว ที่กับหัว
ผมเห็นเป็นที่ตีเหล็กอะครับ ถ้าใครเห็น
แป๊บนะแล้วเวลมันตามตัวหมดเลย
แบงค์ไม่ฆ่าคนเยอะหรอก โอ้โหเสียงแล้วนี่ ไปฆ่าวัวสักตัว
ข้าวมันเก่าเลย
แล้วเนี่ยฆ่าตัวเองอะ ถ้า
ใครจะส่งมาแล้วอ่านหนังสือด้วยใช่แต่เราไม่อ่านกัน เราเด็กดีเกิน
มันแพ้เองครับ ก็มันก็จะดีอย่างนึงก็ช่วยในการพูดภาษาอังกฤษ เช่นคลิปเนี่ยครับ ก็เผ็ดนะครับเผ็ด ถ้าใครที่จะเล่นมีเผ็ด ขอตอบเลยว่าเผ็ดนะครับ เผ็ดมากเลยครับ เฮ้ย โอ้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ใคร เห็นใครเห็นมดบ้าง VR แล้วที่เป็นนะครับที่มันเป็นมดโย้ย
เลยตอนนี้
ก็เวลาเปิดตรงนี้อย่างนึงก็คือ ใบช่วยบอก
อ้าวอยากสวยเหรอ กูมันเป็นตุ๊ดไงกูมันเป็นตุ๊ดเลย
บอกว่า
บอกเลยให้
ก็ผมรู้ใหญ่ครับ
กูอยู่ไหนตามทหารแก่เหรอ
ไม่ตามล่าหา ไก่ หาเจอเฮ้ย เฮ้ยตกมาตายแน่เลย ไม่ worry ใครรู้จักพัทลุง เป็นเด็กบ้านบ้านเป็นเด็กอัตโตเอโตอย่าแบง
อีโตอีโตเนี่ย
อีโตอีโต เด็กบ้านบ้านมีค่ะ ของดีเลยตรงนี้ โปรโมท เฮ้ยเฮ้ยรีบจบรีบจบเฮ้ย
ทำไม
แล้ว คือแบงค์เล่นต่อก็ได้ไหมนะ
ฆ่าที่ไอ้พวกเดี๋ยวจะ
บอกว่า
จบฆ่าแก่กัน
กัน กลับไปที่บ้านเราคลิปด้วยกัน หวังทุกเมย์เขาดู โอ้หัว ตอนนี้กำลังวิ่ง400ขับเรา
100 คูณ 4ตอนนี้
400 กับ400ครับ ใครไม่เป็นก็ มาแล้วครับเอาไป
เออเหมือนกันน่ะ เป่งอ่ะ
แบงค์นะแต่ชื่อตั้งแต่หลายคลิปที่แล้วผมจำได้ว่าแบงค์ใช้ชื่อสตีฟอะ
ไปทำไมเราจบนะ
เฮ้ยแบงค์สร้างบ้านที่เราเป็นบ้านนะ
เออ
ไม่เอาทุบทิ้ง
เอา
อะไรไม่ใช่บ้านแล้ว
ไม่เอาสวย
ไม่สวยหรอกอีโตอีโตอะ
จบเลยเหรอ
แล้วเนี่ยเก็บของ คลิปนี้ก็สั้นๆนะ แต่มันไม่สั้นเท่าไหร่นะ มาอะไรอย่างถ้าใครรู้ชื่อเกมนั้นก็คอมเมนต์ได้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่จบคลิปก็ขอโทษครับ
นี่ฉากหลังปิดคลิปพูดฉากหลังกันปิดคลิป
อะไร
ฉากหลังกันปิดคลิป
ครับผมมาได้ครับอุ้ยมันเวลาที่ผมกำหนดแล้วนะเนี่ย รีบจบรีบจบ ชิง ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับซีโอเกน แล้วเจอกันใหม่นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์
บา
ถ้าชอบมากๆก็กดครับแต่
ย